สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกคนจ้ากลับมาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้อ่าสีพามาหาเก็บเห็ดค่ะ เป็นครั้งที่สองของปีเนาะค่ะเนาะ ได้ยินเสียงหยังบ่จ้ะ เขาเจ้ามีแข่งอ่ามอเตอร์ไซค์วิบากเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า Ammy บ่ไปค่ะมื้อนี้ จะมามาเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้อง ลักษณะคล้ายๆเห็ดละโงกบ้านเฮาจ้ะแต่ว่าเขาเจ้าบ่พากินเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ดอกเห็ดสีขาวค่ะพี่น้อง อยู่นี่เห็ดละโงกสีเหลืองก็มีแต่ว่าหาบ่ค่อยเจอค่ะ นี่ ดอกเขาสีใหญ่เนาะค่ะเนาะต้นเขาสิเป็นขนค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ Ammy ก็บ่เอาเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าว่ากินบ่ได้ก็กินบ่ได้ค่ะพี่น้องเรียนรู้นำเขาเจ้า หมดแล้วค่ะปลาเห็ดนี่ดอกง่ายๆค่ะ เกิดดีก็ยังค่ะพี่น้องแต่ว่าคนบ่กินเนาะ เห็ดอันนี้กินได้ แต่ว่ามันเฒ่าแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดอันนี้สิมีปุ่มเป็นน้ำหนามเนาะ เขาเจ้าว่าเอาไปหมกกิน แต่ว่า Ammy ก็บ่เคยกินเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่เก็บค่ะพี่น้องจ้ะ อ่ะ จังไปเบิ่งเห็ดนำกันจักสิได้เห็ดหยังเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้ะไปกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้าเห็นแล้วจ้า Piloselli เนาะค่ะเนาะ ก็คือเห็ดหนังไก่ค่ะพี่น้องเห็ดหนังไก่อิตาลีกับดอกน้อยๆคือเก่าค่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ เอมมี่ได้เก็บแล้วลืมทายก็เลยว่าสีอันนั้นอีก ตัดขาเขาไปนำจักหน่อยค่ะพี่น้องจ้ะ นี่นะคะลักษณะดอกเห็ดเนาะค่ะเนาะ กำลังสีเกิดค่ะพี่น้อง นู่หักขากรอบค่ะพี่น้อง ลักษณะดอกเห็ดเนาะค่ะเนาะก็สิเป็น อ่ามีเขาเอิ้นว่าสปอร์เนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันยังอ่อนอยู่อันนี้ คันสปอร์เริ่มแก่เอมีก็สิเคาะลงข้างล่าง อันนี้ก็คือดอกเทาของปีกันก้อนปีอีหยังนี่แหละค่ะมันก็สีเหลืองแล้วก็สีมี แผ่พันธุ์ยาวๆลงมาเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ เวลาน้ำไหลเนาะค่ะไหลลงมานี่ มันสิเป็นนั่นเกิดดอกน้อยๆนี่ค่ะพี่น้อง ต้องสังเกตเนาะค่ะเห็ดอันนี้ นี่แหละค่ะ เป็นสายลงไปค่ะ เพราะว่าอันเวลาฝนตกน้ำไหลมันสิไหลลง เชื่อเห็ดก็สิไหลลงตามบางเทื่อยาวเป็นสายค่ะพี่น้องต้องคันเห็ดเห็ดนี่ดอกหนึ่งต้องหาเบิง ทางน้ำไหลเด้อค่ะเด้อ เอมมี่ก็ขอเก็บก่อนพี่น้อง ผู้ใดสิว่าจังไดก็เอมมี่ก็สิตัดเอาเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะมันมันอันนั้นมันสิสกปรกเห็ดเฮาในตะกร้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็จะพึ่งอย่าพึ่งหนีเด้อค่ะเด้อเอมมี่เห็นเห็ดอันนั้นพี่น้อง เห็ดเพิงจ้า พาไปเก็บเห็ดเพิงพี่น้อง ว้าวว้าวว้าวกำลังเกิด <laughs> สามีจะไปทางไหนแล้วมื้อนี้มากับสาจ้ะเพิ่นไปหาเลาะ เลาะเบิ่งเห็ดเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาอันนั้นเก็บเห็ดนำเฮา เบิ่งค่ะอุ้ยมีอีหยังข้างล่างนี่ จะเห็ดอีหยังเห็ดอันนี้บ่เอาค่ะพี่น้องบ่บ่เคยกิน ว้าวเบิ่งขาพี่น้องโอ้ มันใหญ่มากแต่ว่าบ่สวยค่ะทรงบ่สวยแต่ว่า เนาะ เห็ดแรกดอกแรกของปีโอ้ยมือกัน เดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่งพี่น้อง จะมาเบิ่งในตะกร้าว่าเอ็มมีได้เท่าใดแล้ว เขาบอกให้หมุนหมุน นี่แล้ว กบไว้พี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้องว้าว แกงแซ่บๆเลยค่ะดอกอ่อนๆอวบๆค่ะพี่นี่ มาอีกแล้วพี่น้องมาเห็นอีกแล้วเห็นยังบ่นี่ใบเหลืองๆนี่ ดูดีๆนะคะ สิมีเห็ดเผิงน้ำพี่น้องได้ดอกหนึ่งเอาสะสมกันไปจ้ะดอกนี้ดอกน้อยๆนะจ๊ะเนาะ ดอกเล็กๆแต่ก็สวยดีเนาะค่ะเนาะโอ้ปีนี้พ่อมีแห้งอยู่ค่ะ เบิ่งค่ะ เห็ดผึ้งเกาลาดข้างล่างสิเป็นสีเหลืองอย่างสีเนาะพี่น้องเนาะจ้าพี่น้องคุณสาเพิ่นว่ามาเก็บมาเก็บเห็นแล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวเอมี่สิพาไปเก็บอีกพี่น้อง เปโลเซนลีเนาะค่ะเนาะเห็ดนางไก่ค่ะพี่น้อง ตัดขาเลยค่ะ โอ้ พ่อได้มวนอยู่ค่ะ ตัดจังสี่แล้วพี่น้องจังเก็บเอามือเดียวเนาะจ้ะเนาะ เห็ดนางไก่บ่งามคือเพิ่นดอกค่ะ <laughs> เห็ดนางไก่ ตัดขาแล้วก็ยังอันนั้นอยู่ โอ้ยหักพร้อมโอ้ยมุนอุยปุยอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งก่อนสิกลับบ้านว่าสิได้หลายซ้ำใด เห็ด ดินบ่สมบูรณ์ปานใดเป็นดินเป็นก้อนหินค่ะพี่น้องแต่ละปีก็ซ้ำนี่แหละจ้ะ มองงามๆคือประเทศอื่นเพิ่นน่ะโอ้ยบ่มีค่ะพี่น้อง ไป ไปเก็บเห็ดเพิ่งกันต่อพี่น้องมองเมื่อกี้นี่ละมองใบเรื่องเหลืองนั่น ย่างผ่านมาพี่น้อง บ่เห็นค่ะ อ่ะไผตาดีได้ไปตาลายเสียพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ มันอยู่ปนกันจ้ะพี่น้อง อ่ะ สิพาไปเบิ่งคักๆเห็นอีหยังบ่พี่น้อง เอา เห็นบ่ ตั้งกล้องให้เบิ่งเบิ่งดีๆจ้ะ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ใบมันสิ ต้นมันสีเหลืองซ้ำนี่แหละพี่น้องโอ้สามดอกพี่น้องอัน นั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่นนั่น เก็บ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 อีกดอกหนึงพุ่นพี่น้องพุ่น โมเรเตร <laughs> สามดอกพี่น้องสามดอก สามดอกหนึ่งดอกเก็บกันเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่แม่นลักมีดอกหน่อยอยู่มองเอมมี่เก็บเมื่อกี้นี่มองนั่นค่ะต้นต้นมัน นี่ค่ะ อันที่สองพี่น้องอันที่สอง ลักเกิดที่นี่ นี่นี่นี่อันที่สองชิมีอีก อืม อันที่สามพี่น้องว้าย มาแม่นอันที่สี่อยู่บ่แถวนี้โอ้สรุปแล้วจุ่มนี้มีหาดอกพี่น้อง ว้าวว้าวว้าว โอ้ยเดี๋ยวส่องมืออีกก่อน หมดแล้วบ่สงสัยสิเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเสียงไปหาเบิ่งอีก โอ้ สามดอกจ้าเห็ดผึ้งเกาลัดจ้า เจออีกแล้วพี่น้อง แต่เป็น เปโลเซลีเห็ดนางไก่ค่ะพี่น้องว้าย เบิ่งคักแล้วมีดอกเดียวค่ะพี่น้อง คือก่อนเห็นนี่ค่ะ อยู่ไก่สีขาวตรงตาดีๆด้วยค่ะ ตาดีๆจังสิเห็น โอ้ยนี่ล่ะ เห็ดนางไก่ดอกใหญ่ๆจักหน่อยขี้หายค่ะพี่น้อง เจออีกแล้วเจออีกแล้วอันละดอกสองดอกพี่น้องดอกนี้กับดอกน้อยๆโอ้ย ค่ะพี่น้อง ว้าวนี่นะคะ หอมไว้พี่น้องบ่มีน้องจ้ะมีต้นเดียวจ้ะ โดนๆจึงเห็นแต่ว่าแถวนี้มันเป็นป่าเห็ดอา เห็ดอันเพิงเนาะค่ะเนาะเห็ดผึ้งเกาลัดค่ะ โอเคไปหากันต่อจ้า เก็บกันอีกเก็บกันอีกพี่น้อง ดอกมะใหญ่ ดอกน้อยๆคือเก่า อืม นี่ไง จ้าพี่น้องเห็ดอีกแล้วค่ะเห็ดฟ้าแฝดพี่น้อง ฟ้าแฝดสองดอกติดกันค่ะ โอ้ย เห็ดผึ้งเก่าลัดค่ะเบิ่งข้างงามค่ะโอ้ยลูกแม่ <laughs> นี่แหละค่ะความภูมิใจของคนหาเห็ดเนาะค่ะเนาะ อาย มันเลิศมากค่ะเดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่ง โอ้ย พี่เหลียว โอ้งามค่ะค่ะพี่น้อง ว้าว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  อ่ะเห็นอีกดอกนึงพี่น้องไปเก็บน้ำกัน ไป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  เร็ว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 ใช่ล่ะ เห็นอยู่เมื่อกี้นี่ จะไปทางไหนแล้วพี่น้อง โอ้ผู้เด มามามา อยู่ใกล้กันพี่น้องมันแอบอยู่ค่ะ ว้าวว้าวว้าว โอ้ย นี่แหละค่ะพี่น้อง มือก็ไม่ได้ใช้ถุงมือหรอกค่ะเพราะว่ามันเกะกะค่ะ ใส่ถุงยางอ่าใส่อันถุงมือยางแล้วมันขาด ว้าวดอกอวบๆค่ะพี่น้องว้าย คักหลายค่ะสุดยอดมากเลยค่ะ จ้าเพื่อนๆมาเก็บเห็ดดอกสุดท้ายกันค่ะกำลังสิกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยพอพุ่นละค่ะ ยังมองเป็นแป้นนี่ค่ะย่างไปย่างมากก็บ่เห็นดอก คันมาเบิ่งดีๆเนาะค่ะเนาะ อ่ะมาเก็บกันค่ะ สกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องอ่าดอกสุดท้ายแล้ว โอ้ยอวบๆค่ะพี่น้องอ่ะ ดอกใหญ่งามค่ะพี่น้องเบิ่งขาคานี่ค่ะเบิ่งกับนิ้วมือเด้อค่ะเด้อ ได้ซ้ำนี่แหละค่ะมีแต่เห็ดเผิ่งเกาลัดค่ะปีนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะมาสมทำความสะอาดกันอยู่บ้านเนาะจังพามาเบิ่งค่ะพี่น้องได้หน่อยนึงได้แกงนึงค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจเอมมี่ด้วยจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้เอมมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคันมีเห็ดอีหยังเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกจ้า อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยจ้าเด้อไว้พ้อคลิปใหม่ค่ะสวัสดีจ้า